อันนี้คือตัวอย่างกระดาษคำตอบ ของการสอบ B2 นะคะ ก็จะมีเกี่ยวกับ การสอบอ่าน 20 ข้อนะคะ ข้อ 1 ถึงข้อ 20 แล้วก็มี Sprachverstehen ก็คือให้ เติมคำลงไปในประโยคนะคะ เกี่ยวกับ grammar ของเยอรมันนะคะ 20 ข้อ จากข้อ 21 ถึงข้อ 40 แล้วก็มีข้อสอบการฟังนะคะ จากข้อ 40 ถึงข้อ 60 แล้วก็จะมีสอบข้อเขียนค่ะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการสอบข้อดี เราก็ ต้องใช้ความสามารถในการจำ grammar นะคะ ก็คือ พยายามจำ คำตอบ ให้ถูกต้องที่สุด จากข้อ 1 ถึงข้อ 60 นะคะ คือความสามารถนี้เกี่ยวกับ การพูด ประโยค grammar ต่างๆนะคะ ก็คือพวกประโยคนี้ถ้าเราได้ส่วนไหนที่ผ่านก็จะได้คะแนนเพิ่มรวมกับส่วนของ part อื่นๆที่เราสอบได้คะแนนไม่ดีเช่นกันอย่างนี้ค่ะ เราพูดอย่างนี้นะคะ ถ้าส่วนไหนได้เต็มนี้ก็คือคะแนนขึ้นให้เราได้คะแนนรวมสูงไปอีก แต่ทุกส่วนของการสอบนี้นะคะเราต้องทำให้ได้ 60% นะคะเราถึงจะสอบผ่าน ทุกอย่างในการสอบนี้นะคะ ถ้าเราได้ไม่ถึงก็คือตก ทั้งหมดที่เราสอบมานะคะ เพียงแต่ว่าคะแนนอาจจะแตกต่างตรงที่ว่าอันไหนที่เราทำคะแนนได้ดีก็จะได้คะแนนสูง แต่คือทุกส่วน เราต้องทำให้ผ่านอย่างน้อย 60% ค่ะ แต่ไอ้ส่วนที่ให้การเนี่ยค่ะ ถ้าเราจำได้ก็คือได้คะแนนเต็มก็จะยิ่งดียิ่งช่วยให้เราได้คะแนนสูงยิ่งขึ้นค่ะ อันนี้คือ หน้าตาหนังสือที่ซื้อมาเรียนเองทั้งหมดนะคะ เราไม่ได้ลงคอร์สเรียนเพราะว่า เคยผ่านการเรียนภาษาเยอรมันมานานแล้ว10 กว่าปีแล้วก็เลยอ่านจากหนังสือค่ะ แล้วก็ไปสอบเลยค่ะ เพราะว่าตอนที่สมัยโรงเรียนนะคะ ก็เรียนถึง Aufbaustufe ถึงขั้น C1 ในสมัยนี้นะคะ พอเราอยากสอบระดับภาษาเยอรมันของตัวเองก็เลยซื้อหนังสือแล้วก็มาเรียนเอง เพราะเรามีพื้นฐานภาษาเยอรมันอยู่แล้วนะคะ แค่อยากทราบว่าตอนนี้ เขาใช้บทเรียนแบบไหนแล้วก็ สอบประมาณไหน ถ้าเราอยากรู้รายละเอียดที่มากขึ้นก็สามารถไปลงเรียนคอร์สติวได้นะคะ จากโรงเรียนก็จะมีคอร์สติวก่อนการเตรียมสอบอยู่ค่ะ เราก็จะได้รายละเอียดเพิ่มขึ้นที่ชัดเจนขึ้น สำหรับคนที่ไม่ได้เรียนมานานๆนะคะ แต่ถ้าเรามามีพื้นฐานอยู่แล้ว เราแค่มาอ่านเสริม แล้วก็ไปสอบเลยได้แบบนี้ค่ะ เราซื้อหนังสือมาแบบเยอะมาก เพราะว่าเราเป็นคนชอบอ่านอยู่แล้ว ก็เลยเนี่ยค่ะหนังสือทั้งหมดค่ะ จะมีไวยากรณ์เยอรมันเล่ม 1 เล่ม 2 เล่ม 3 นะคะ แล้วก็มีหนังสือเนี่ยค่ะ เกี่ยวกับ Grammatik กับเกี่ยวกับ Sprachbausteine นี่ค่ะ Deutsch B2 นะคะ แล้วก็นี่ค่ะ telc Deutsch B2 Testbuch Übungsbuch แล้วก็หนังสือของ Goethe Zertifikat B2 นะคะ แล้วก็ Deutsch Grammatik ก็จะเป็นเกี่ยวกับ Grammar เป็นหนังสือของนักเรียนชั้นประถมนะคะ ชั้นป.5 ถึงชั้น 10 แล้วก็จะมีหนังสือตัวนี้ Prüfungstraining ตัวนี้ค่ะ อันนี้เราก็ซื้อมาเสริมนะคะ คือเรียนเสริมแบบเรียนให้ครอบคลุมค่ะ ให้รู้จักมากที่สุดว่าเกี่ยวกับการใช้ภาษาเยอรมัน แล้วก็เข้ากับยุคสมัยในสมัยนี้ที่เรากำลังสอบนะคะ นี่ก็เกี่ยวกับ Training เกี่ยวกับการเขียนโดยตรง แล้วก็ Grammar ของ B2 ค่ะ